ในราคาเบาๆนะฮะใครที่อยากได้ความมีความหลังกับรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถในฝันของใครหลายคนนะครับวันนี้นะฮะคุณสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ ว่ารถสปอร์ตคันนี้เนี่ยมันเป็นรถสปอร์ตที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆไหมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ฟังฮะเข้าโหมดสปอร์ตและปรับแบบ manual เองดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าคันนี้เนี่ยอัตราเร่งจะดีไหมนะครับและจะแรงแค่ไหนนะครับกับเครื่องยนต์4สูบ184แรงม้าครับเดี๋ยวมาชมกันฮะ วันนี้นะครับผมอยู่กับรถสปอร์ต roadster เปิดประทุนนะฮะซึ่งผมต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นรถ ในความหลังของใครหลายคนนะครับและเป็นรถในความฝันของใครหลายคนนะครับวันนี้นะฮะผมอยู่กับรถ Mercedes-Benz SLK 200 AMG Dynamic รุ่นรหัส R172 ครับผมต้องบอกเลยว่ารถสปอร์ตรุ่นนี้เนี่ยมีประวัติ ความเป็นมาเนี่ยถือว่ายาวนานมากๆนะครับเริ่มตั้งแต่ SLK รุ่นแรกเนี่ย เปิดตัวนะครับตั้งแต่ปี 1996 ครับที่กรุงปารีสมอเตอร์โชว์นะครับผมรุ่นรหัสของเขานะครับเป็นรุ่น R170 นะครับผมเริ่มผลิตตั้งแต่ ปี 1997 นะครับผมและสุดท้ายผลิตเนี่ยเมื่อปี 2003 ครับในรุ่นรหัส R172 ครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นรุ่น R171 นะครับผมตั้งแต่ปี 05 นะครับลากยาวมาถึงปี 010 นะครับและเป็นรุ่นนี้ครับเป็น Mercedes-Benz SLK 200 R172 ครับ คันนี้เป็น AMG Dynamic Package มาทั้งคันเลยครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถสปอร์ตที่สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีฮะ นะครับผมวันนี้นะผมอยู่กับ New Alive เข้าใหม่นะฮะ Mercedes-Benz SLK ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากชุดแต่งเลยนะครับชุดแต่งรอบคันเนี่ยนะฮะจะเป็น AMG Package จากโรงงานเลยนะครับผมนะฮะซึ่งเป็น R172 ก็เนี่ยจะได้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ4สูบนะฮะเป็นเครื่องตัว CGI นะครับ184แรงม้านะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าทำมาให้ได้อย่างดีเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้าที่มี Daytime Running Light นะครับและเป็นไฟ LED Intelligent Light System นะครับไฟตัวนี้เนี่ยจะสามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับส่องสว่างทุกทางนะครับที่เราเลี้ยวไปนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกันชนหน้านะครับกันชนหน้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นของ AMG ครับเพราะเอากระจังหน้าที่มีกิลนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ตรงกลางนะครับผมบอกเลยว่าโลโก้คันนี้เนี่ยบ่งบอกถึงคนขับมากเลยนะครับต้องเป็นคนขับที่เนียบสุขุมนุ่มลึกและเป็นคนที่หล่อมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ body ตัวถังกันบ้างนะครับคันนี้นะครับเป็น sport roadster นะครับเป็นรถ2ประตู 2 ที่นั่งนะครับ เป็นสปอร์ตนะครับ ดีไซน์คันนี้ผมถือว่าผมให้เต็ม 10 เลยนะครับ คันนี้ได้สเกิร์ตเป็นของ AMG นะครับ และคันนี้ได้ล้อแม็กนาย่านะครับผม ล้อคันนี้ขอบ 18 นะครับ และได้ยางปี 2020 ด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้ยาวนะ เพราะคันนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับ 2020 เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ภายในห้องโดยสารของ SLK 200 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้ได้ออปชันอะไรบ้างนะครับ ภายในรถคันนี้นะครับจะเป็นภายในดำนะครับผมตัดลายโครเมียมนะครับมาทั้งคันเลยนะเป็นสีเทาโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะฮะพร้อมกับ stitching นะฮะที่เป็นสีแดงนะครับผมเบาะผมเนี่ยจะเป็นเบาะสีแดงดำตัดด้ายแดงนะก็ถือว่ารถคันนี้เนี่ยมีมาให้อย่างลงตัวเลยฮะ นะครับผมตรงนี้นะคือกุญแจรถของเขานะกุญแจแบบนี้เหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ทได้เลยสตาร์ทก็จะประมาณนี้ฮะ นะครับผมคันนี้เนี่ยได้เป็นในส่วนของ SLK 200 R12 ครับออปชันเนี่ยก็ถือว่ามีมาให้อย่างเยอะเลยนะครับเริ่มจากเบาะตัวนี้นะครับเบาะผมเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเต็มตัวนะฮะ ตรงนี้พร้อม memory นะครับผม 3 จุดนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับคันนี้นะครับได้มาพร้อมกับเครื่องเสียงที่เพราะมากนะครับของ Harman Kardon นะฮะตรงนี้ได้มาด้วยนะครับผม นะครับผมก็ออปชันเนี่ยมีเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยผมบ้างดีกว่าว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะฮะพวงมาลัยตัวนี้นะจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ทรง AMG นะครับตรงนี้จะได้แบบ 3 ก้าน AMG มานะครับจับค่อนข้างจะกระชับมือมากนะครับและเป็น multifunction มาไว้ด้วยกันด้วยนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะปรับในส่วนของ interface ต่างๆนะครับในจอแดชบอร์ดนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ มีคำสั่งไว้เสียงด้วยนะครับ ถือว่าใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับได้ในส่วนของ Paddle Shift มาด้วยนะครับข้างหลังแป้นตรงนี้นะฮะเอาไว้สำหรับอยากขับซิ่งๆเอาไว้เวลาจะแซงหรือว่าจะขี่สนุกๆนะครับตรงนี้สามารถปรับ Paddle Shift ได้เลย นะครับผมในส่วนของจอข้างหน้าผมบ้างนะครับสองจอข้างเนี่ยจะเป็นอนาล็อกนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ ก็จะแสดงผล ในเรื่องของการเข้าเกียร์นะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งเพียง 60,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ ถือว่าไมล์คันนี้ผมว่าไมล์น้อยมากนะฮะ ตรงนี้ได้ออปชันมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ และมีระบบ Cruise Control การขับขี่ที่รถเบนซ์ทุกคันมีคันนี้มีมาให้หมดนะฮะ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างดีกว่า ตรงนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ คันนี้นะฮะจะได้ในส่วนของจอที่เป็นจอ iDrive มาให้นะครับ ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าจอเต็มแล้วนะครับ สามารถมี navi มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถจะเซตได้หมดเลยว่าจะไปที่ไหนนะครับ ตรงนี้นะฮะมีระบบนำทางมาให้ด้วยเดิมจากโรงงานนะครับผม นะฮะถัดมาตรงนี้นะก็จะเป็นในส่วนของที่ปรับโหมดต่างๆนะครับ จะดู Radio Navigator สามารถกดได้เพียงปุ่มเดียวเท่านั้นตรงนี้ได้เลยนะฮะ ถัดมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะจะได้ในส่วนของ ออปชันพิเศษนะครับ ก็คือการปรับโช้คนะครับ ตรงนี้จะเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ สามารถกด สปอร์ตได้นะครับ เป็นโช้คสปอร์ตนะครับ เวลาเราขับไปนะฮะ รถจะ sensitive มากขึ้นนะครับ เวลาโช้คจะแข็งขึ้นนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ traction control นะครับผม แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะ ถัดลงมาข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะฮะ เกียร์ที่เขาให้มานะครับจะเป็นเกียร์ G-Tronic นะครับ เป็นเกียร์ 7 speed นะฮะ เกียร์ 7 speed มาให้แล้วเป็นเกียร์ตัวใหม่แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็พร้อมโหมดการขับขี่นะครับ สปอร์ต manual แล้วก็ eco นะครับ คันนี้มีมาให้หมดเลยนะฮะ นะครับผม เปิดมาตรงนี้ฮะ จะเจอของ ที่ปรับหลังคานะครับ ตัวปิดเปิดหลังคานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เปิดปิดอย่างนี้ แล้วสามารถกดปิดได้เลยนะครับผม นั่นเองนะฮะ มีมาให้ครบหมดเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้ครับ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของเล็กน้อยมาให้นะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มีอะไรบ้างนะตรงนี้เป็นที่เก็บของเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีนี่ฮะ Booking Service นะครับผมจากโรงงานนะครับ คันนี้ผมมีมาให้นะฮะ เจ้าของเดิมเก็บไว้ครบหมดเลยนะครับ มี CD มี เรดิโอบอกหมดนะตรงนี้ นะครับผม ตอนนี้นะครับเราได้เอารถ SLK 200 นะครับ มาทดสอบกันดูนะครับ ว่ารถสปอร์ตคันนี้เนี่ยมันเป็นรถสปอร์ตที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ฟังฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ขับมาในความเร็วที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ วิสัยทัศน์คันนี้เนี่ยผมถือว่ารถคันนี้สามารถมองได้ค่อนข้างที่จะ กว้างมากเลยนะครับ จะไม่เหมือนรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์คันอื่นนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยผมมองขับเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะมองเนี่ยไม่มีมุมอับสายตาเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ และคันนี้เปิดประทุนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าการขับขี่เนี่ย ในความเร็วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ คันนี้มันเร็วแรงจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าโหมดสปอร์ตก่อนนะครับ แล้วก็ปรับเองแบบ manual ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะเดี๋ยวลองเหยียบลองดูนะฮะ 3 2 1โอ้โห แป๊บเดียวขึ้น100เลยฮะ ขึ้น100กว่าด้วยนะ ก็ถือว่า แรงใช้ได้เลยนะครับ วิสัยทัศน์ดีครับ แล้วก็เปิดประทุนได้ด้วยนะครับ เอาไว้ผมว่าคันนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ หรือว่าครอบครัวนะฮะ หรือว่าสำหรับผู้ชายที่ใช้รถนะครับ ผมว่าคันนี้เหมาะมาก ว้าขออนุญาตปิดหมวกก่อนนะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ ใครที่กำลัง ตามหาความฝันของตัวเองนะครับ ใครที่เคยคิดว่าอยากได้รถสปอร์ตนะครับ ผมว่าคันนี้ SLK รุ่นนี้ เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับในการซื้อรถนะครับ คันนี้ราคาป้ายแดงจริงๆมัน 4 ล้านกว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาโดนการใช้งานมานะครับ คันนี้เนี่ยประหยัดไปถึง 3 ล้านเลยนะครับ คันนี้นะฮะราคาเนี่ยอยู่ที่ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ผมว่า คันนี้ตอบโจทย์ ในส่วนของข้างหลังของ SLK คันนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะมีโลโก้ SLK 200 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตราเบนซ์ของเขานะครับ ตราสัญลักษณ์เบนซ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟที่เป็นไฟแบบ LED แล้วนะครับ เวลาเปิดตอนคืนผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมนะฮะ ตรงนี้ก็จะได้ diffuser ท่อนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้ท่อคู่นะครับ เป็นท่อคู่แท้นะครับ ออกจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะเสียงท่อกันนะครับ ว่าเสียงท่อคันนี้ลั่นแค่ไหนนะฮะ ดูที่เก็บของรถคันนี้กันบ้างนะครับ ว่ารถคันนี้รถสปอร์ตเนี่ยมันเก็บของได้จริงไหมเหมือนที่เขาว่าไหมว่าสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ เปิดตรงนี้ฮะขึ้นมานะครับผมที่เก็บหลังคานะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วช่องข้างล่างตรงนี้สามารถเก็บของได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเวลาเราปิดหลังคาไปเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถจุของได้เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะตรงนี้ก็จะเก็บประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สภาพสวยมากซีลยางซีลเดิม สวยสดงดงามมากครับสำหรับ SLK คันนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของ SLK คันนี้กันบ้างนะครับ ว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับรถคันนี้เนี่ยผมต้องเกริ่นก่อนเลยว่าเพิ่งมาได้ประมาณ 3 วันนะครับ วันนี้รีบจับมาถ่ายให้กันเลยนะฮะโอเคครับ มาดูเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยสังเกตไหมครับ ตัวนี้เครื่องคุ้นๆไหมฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ CGI นะครับ อยู่ในรถรุ่น E-Class และก็ C-Class ตัว W204 และ W212 นะครับ เครื่องตัวเดียวกันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยสามารถแชร์อะไรกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับผม 1,800 ซีซีนะฮะ คันนี้ได้แรงม้ามาที่ 184 แรงม้าครับ และเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงนะครับ torque ต้นเนี่ยถือว่ามา จัดๆเลยฮะนะครับผมอยากให้ดูสภาพรถคันนี้ว่าสภาพคันนี้เป็นยังไงนะครับ อยากให้ดูเลยนะครับ สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามจริงๆครับ สติกเกอร์มอกเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับผม ซีลยางเดิมต่างๆยังอยู่ครบไม่เคยมีการแกะหรือขันน็อตตัวไหนใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผมรถคันนี้นะผมมี warranty รับประกันโครงสร้างตัวถังให้นะครับว่าเดิมจากโรงงานไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่ออะไรมานะครับผมถ้าลูกค้าไปเช็คมาว่ารถของผมเนี่ยมีตัดแต่งตัดต่อชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับทางเรานะครับยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปเลยนะครับวันนี้นะผมฝากไว้ด้วยสำหรับรถสปอร์ตสุดเท่นะครับผมในราคาเบาๆนะฮะใครที่อยากได้ความมีความหลังกับรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถในฝันของใครหลายคนนะครับวันนี้นะฮะคุณสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับรถคันนี้นะครับผมสนนราคาขายที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับ 1,590,000 บาทคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 1,200,000 ถึง 1,400,000 บาทนะครับก็อยู่ที่เครดิตของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับสำหรับใครนะครับที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับสามารถเข้ามาสอบถามหรือโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์ 0885942908 MUNGGON USED CAR นะครับผมย้ำอีกทีนะ 0885942908 MUNGGON USED CAR AUTO GARAGE และโชว์รูมครับวันนี้นะก็ฝากได้สำหรับรถสปอร์ตสุดเท่นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมใครมองหาอยู่นะครับรีบเลยฮะมีคันเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคครับผมก็ก่อนจากกันวันนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีรถรุ่นไหนเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ